ทุกวงอ่ะจะมีเพลงที่แนวแอบรักเพื่อนหมดเลย
อาทิเช่นวงอะไรที่เราไปฟัง reference
อย่างเช่นวงเบิร์ดกับฮาร์ทครับ
พี่เบิร์ดกับพี่ฮาร์ท
พี่เบิร์ดพี่ฮาร์ท
ท้อนตัวท้อนตังอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ไม่ใช่
แบบ
เขาจะมีเพลงอย่างนั้นครับ
เพลงแบบสไตล์อย่างนั้น
สไตล์อย่างนั้นแบบแอบรักเพื่อนจะมีทุกวงอะครับ
ครับ
แล้วผมว่าต้องมีสักเพลงละ
อืม
ที่เป็นแอบรักเพื่อนผมเลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมา
อ่ะ
ฉันฝันถึงเธอ เฝ้าละเมอรักเธอข้างเดียว ใจฉันไม่ลาเลี้ยวรักเธอจริงเชียวอยู่ทุกทุกวัน เรานั้นเป็นเพื่อนกันเจอหน้ากันใจฉันหวั่นไหว รู้ฉันรู้เธอมีคู่ครองแต่ฉันหยุดมองเธอไม่ได้ เธอสวยเหลือเกินเธอหวานเกินใครห้ามหัวใจรักเธอไม่ได้เลย คิด ฉันคิดเกินเลย ไม่อาจเผยถึงความในใจ เธอคงเกินฝันใฝ่เพื่อนกันนั้นไง ฉันจึงหมดหวัง รู้ฉันรู้เธอมีคู่ครองแต่ฉันหยุดมองเธอไม่ได้ เธอสวยเหลือเกินเธอหวานเกินใครห้ามหัวใจรักเธอไม่ได้เลย รู้ฉันรู้เธอมีคู่ครองแต่ฉันหยุดมองเธอไม่ได้ เธอสวยเหลือเกินเธอหวานเกินใครห้ามหัวใจรักเธอไม่ได้เลย เธอสวยเหลือเกินเธอหวานเกินใครห้ามหัวใจรักเธอไม่ได้เลย
ฮะเมื่อกี้บอกไงนะฮะ
เธอสวยเหลือเกินเธอหวานเกินใคร
ก่อนหน้านั้นนะฮะ รู้ว่าอะไรนะ
รู้ฉันรู้เธอมีคู่ครองแต่ฉันหยุดมองเธอไม่ได้
เออ โอ้โห
นะฮะ
นะครับอยากจะจิกตามันออกเหลือเกิน
<laughs> ก็อยากฝากให้ลองฟังครับเพราะว่า แนวดนตรีเดี๋ยวนี้ ผมว่าวงสมปองนี่มันจะแปลกๆหน่อยในช่วงเวลานี้นะครับ
ครับ
มันคำอะไรอย่างเงี้ยมันจะอาจจะไม่เหมือนคนอื่นครับแต่ว่าอยากให้ลองเปิดใจฟังสักนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อ่ะ
ใครอาจฟังแล้วจะแบบว่ารู้สึกแบบเฮ้ย งงๆแต่ว่าถ้าฟังไปสักแป๊บมันจะไม่งงครับ
อืม อืม อาจจะชอบใจก็ได้ใช่ไหมฮะเปิดใจแล้วก็ได้เจอเพลงใหม่ๆนะครับผม
<laughs> ใช่ใช่อาจจะชอบ เปิดใจเปิดใจครับใช่ครับ
ก็
เสือป้อ
อยากให้ ฝากติดตามเนาะ
ครับ
อยากให้ติดตามก็ ติดตามเขาเรียกว่าอะไรวะ
ปากไม่สั่นปากไม่สั่นเวลาพูดอะ
ในเพจนะครับอยากให้แบบ
จะจบชั่วโมงแล้วเนี่ย
ในเพจอยากให้รู้แบบให้ติดตามก็จะแบบจะได้รู้ว่ามีเขาอัพอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอะ
มีงาน
อัปเดตตลอดครับ
เอออัปเดตตลอด
อัปเดต นะครับผมแล้วเบ้นะครับเบ้อยากฝากอะไรบ้างครับ
เพจสมปอง
ดีมากเลยครับเบ้
เขาพูดกันหมดแล้วอะครับ
พูดหมดแล้วเนาะขอบคุณด้วยนะฮะกับ Major Cineplex นะฮะมอบบัตรชมภาพยนตร์นะครับผมให้กับวงสมปองนะครับผมแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากแพนคอสเมติกด้วยนะครับขอบคุณกับถั่วเจ็ดเซียน Seven Seed อยากสุขภาพดีมีความสุขสนุกกับการกินต้องถั่วเจ็ดเซียน Seven Seed นะครับผมแล้วก็ Woodstock นะฮะใครที่อยากไปก็ได้ฮะแยกแม่เหียนะครับผมรับรองว่าจะให้คุณได้เคลิบเคลิ้มกับบรรยากาศในดนตรีนะฮะแล้วก็อาหารอร่อยนะครับผมสามารถไปกันได้ที่ Woodstock นะครับผมขอบคุณด้วยนะฮะกับแป้นพิมพ์มีเดียของเรานะฮะเล่นใหญ่แสงสีเสียงนะฮะจัดหนักจัดเต็มทุกวันศุกร์บ่าย3 โมงแบบนี้กับคลื่นเหนือ North Wave 104.75 นะครับผมเยี่ยมมากเลยหมวย
Live Room เปิดห้องส่องสดเปิดห้อง